มีแต่ฝรั่งมันยังดีนะพูดไปพูดมาตอนจบสรุปว่าไม่รู้จะทำได้หรือเมื่อไหร่
อืม
แปลว่าอะไรครับ มันตลกอ่ะคุณพูดอะไรตลกตลกมันเป็นไปได้ยังไงข้อสำคัญคุณจะใช้หยวนได้ยังไงประเทศคุณยังเป็นระบบเขาเรียกว่าอะไรอำนาจนิยมพ่อเป็นอำนาจนิยมแบบปูตินแบบเนี้ยคนจะเชื่อดอลลาร์ได้ยังไงจะช่วยเงินคุณได้ปั๊บเดียวคุณครับอ่ะไม่ใช้ก็ได้ เพราะฉะนั้นไอ้ลี่ที่บอกว่าอาจารย์นั่นผมจึงบอกเป็นหนังการ์ตูนครับ ที่เป็นไปได้ครับว่าอาจจะมีการร่วมมือระหว่างพวก BRICS กับอีกอันหนึ่งที่เป็นไปได้ก็คือจะพยายามหลีกเลี่ยงการใช้ SWIFT แต่ก็มีปัญหาเพราะจีนเองมีตัวชิปก็คืออะไรครับเป็นส่วนหนึ่งคล้ายๆ SWIFT นะครับเป็นการให้สัญญาณของรัสเซียก็มีนะครับแต่ก็มีการใช้จำกัด นะครับอันนี้อาจจะเป็นไปได้ไหมลดจากเรื่องของ SWIFT หันมาใช้ไอ้พวกนี้รวมกันนะครับเป็นตรงนี้ความเป็นไปได้อาจจะพอมีแต่ว่ายังน้อยมาก
เนี่ยแหละค่ะประเด็นที่อยากรู้แล้วค่ะอาจารย์เพราะว่าถ้าเกิดเราพูดถึง
ครับ
BRICS แล้วค่ะเราเห็นว่าเรารู้แล้วเขาตั้งขึ้นมาเพื่อทำให้ดอลลาร์มันเนี่ยเกิดความอ่อนไหวลงมาได้บ้างทำให้ความน่าสนของดอลลาร์มันลดลงมาบ้างทำให้เขาเริ่มรู้เรื่องว่าดอลลาร์ไม่ใช่ทุกอย่างบนโลกใบนี้อาจารย์มองว่ามันจะเกิดได้จริงไหมคะสำหรับสกุลเงินเกิดใหม่ของกลุ่ม BRICS เนี่ยค่ะ
อาจารย์จะเล่าให้ฟังครับ อาจารย์ก็หัวเราะ เพราะเรื่องสกุลต่างๆนะครับอาจารย์เขียนหนังสือเรื่องสหภาพยุโรป
อืม
คุณครับอาจารย์จะรู้พวกนี้ดีมาก
ค่ะ
ผมยังขำเลยว่าโซเชียลมีเดียในเมืองนอก รวมทั้งโซเชียลมีเดียไทยไปพูดเรื่องตระกูลเงินสกุลใหม่ชื่อบริก ผมก็ปวดหัว ไปดูที่ไหนที่ไหนก็ไม่เจอเจอแต่ในเมืองไทยเจอแต่ของไอ้คลิปของฝรั่งอ่ะมีแต่ฝรั่งมันยังดีนะพูดไปพูดมาตอนจบสรุปว่าเฮ้ย
อืม
นะครับ ไม่รู้จะทำได้ ทำได้หรือเมื่อไหร่แต่ของไทยมีการพูดไปไกลเลย อะไรครับอาจารย์อธิบายง่ายๆ จนกระทั่งอาจารย์ทำไงครับฟังให้ดีนะครับ เมื่อประมาณสักเดือนหนึ่งที่ผ่านมา ก็ไปอ่านหนังสือพิมพ์ก็ไปอ่านนะครับในหนังสือพิมพ์
ค่ะ
ปรากฏว่าอะไรครับ ปรากฏว่าไอ้เรื่องของเงินดิจิทัลเนี่ยส่วนหนึ่งมาจากปูตินอีกส่วนหนึ่งมาจากลูลาดาซิลวา
อืม
นะลูลาดาซิลวาเนี่ยมาเป็นประธานเขาก็ต้องการอะไรครับลดบทบาทของดอลลาร์ลงและเป็นคนไปพูดว่าให้ต้องมีเงินสกุลในพวกนี้คนพวกนี้ก็ไม่รู้ตัวประธานาธิบดีก็ไม่รู้ จนกระทั่งในที่สุดนะครับเมื่อประมาณเดือนหนึ่ง ก็ปรากฏไปอ่านข่าว ก็ปรากฏอะไรครับทางด้านของอินเดีย นะครับอินเดียเขาจะไม่ได้พูดเลยอินเดียเขาบอกนี่คุณอย่าไปพูดเงินสกุลที่เราจะประชุมกันวันสองวันนี้ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย จะไม่มีเรื่องเงินสกุลใหม่ จะคุยเรื่อง local currency แต่ที่ร้ายกว่านั้น
อืม
ผู้ว่าการธนาคารของแอฟริกาใต้ซึ่งเป็นคนจัด เขาขอหยุดพูดสีได้ไหม มันไม่มี
อ๋อ
แล้วก็บอกเลยคุณรู้ไหมครับถ้ามีเงินสกุลเดียวกันเนี่ย คุณรู้ไหมฮะจะต้องมีสหภาพทางการเงิน
อืม
Monetary Union สองสหภาพทางการคลัง พูดง่ายๆ คุณรู้ไหมคืออะไร เพราะฉะนั้นไม่มี หลังจากนั้นสับทางด้านของคนจัด คุณเนี่ยอย่าไปพูดเลย แล้วก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วดูใน Financial Times จิมโอนีล ซึ่งเป็นคนก่อตั้ง BRICS คือ 2001 เนี่ยในจิมโอนีลเนี่ยทำงานเป็นเศรษฐศาสตร์นักเศรษฐศาสตร์ที่โกลแมนแซก ปรากฏว่าไงครับ ก็ปรากฏว่านะฮะ เขา ก็บอกว่าประเทศ4ประเทศเนี่ยเป็นประเทศที่น่าลงทุนในหุ้น เขาพูดถึงเรื่อง เพราะว่านักเศรษฐศาสตร์อยู่ในโกลแมนแซกประเภทนั้นคือบราซิล รัสเซียอินเดียจีนยังไม่มีแอฟริกาใต้ไอ้สี่ประเทศนี้ก็เลยให้ชื่อมันดีก็เลยจัดตั้งบริกในปี
เนาะ
2006 แต่ไม่มีแอฟริกาใต้ อีก4ปีต่อมาแอฟริกาใต้ก็กลายเป็น10ประเทศ
อา
นึกออกไหมครับตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรครับ ส่งเสริมการลงทุน แต่ว่าตอนหลังมันได้การฮือฮาในปี2ปีนี้เพราะเกิดเรื่องของสงคราม
อืม
รัสเซียเรื่องของอะไรครับ อเมริกาทางยูเครนอเมริกากำลังเล่นงานจีนก็เกิดด้วยความรู้สึกชักจะเกลียด เพราะเกลียดปั๊บประเทศต่างๆก็ต้องการที่จะอะไรครับเล่นงานอเมริกา เพราะฉะนั้นในกรณีก็มีคนก็มาสนใจ จีนกับทางด้าน รัสเซียอยากขยายสมาชิก เห็นไหมครับเพราะมันมีบริก แต่อินเดีย กับทางด้านไหนกับ ทางด้านของอินเดีย กับบราซิลเขาบอกเฮ้ยพอไอ้นี่ตั้งมานะครับ10 กว่า 20 ปียังไม่ได้ไปไหนเลยถามจริงๆอ่ะช่วยบอกอาจารย์หน่อยครับบริกมันมีอะไรบริกมีการทำ 3-4 เรื่องแต่ไม่ได้ยินอันเรื่องแรกจัดตั้งเขาเรียกว่าอะไรครับNew Development Bank
อ๋อโอเค
อันนี้ก็คือมันแข่งแต่ตัวนี้ยังไม่ไปไหนเพราะงบประมาณที่ใช้บอกว่าจะใช้ local currency มันยังใช้ดอลลาร์อยู่เลย
อืม
สองเขาเรียกว่า reserve ตัวนี้ก็คือคู่แข่งของ IMF ก็ไม่ได้ไปไหนเท่าไหร่ กับตัวที่3นะครับทำเรื่องของ payment ตัวนี้จะแข่งกับ SWIFT ซึ่งปรากฏไม่ได้ไปไหนเท่าไหร่ นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีนะครับก็จะเกิดประเด็นปัญหาในจิมโอนีลเนี่ย ซึ่ง เมื่อตั้งอาทิตย์ที่แล้วออกมาพูดใน Financial Times เขาบอกนี่คุณไอ้ที่คุณบอกว่าจะมีเงินสกุลเดียวกันนะ มัน ridiculous แปลว่าอะไรครับ มันตลกอ่ะคุณพูดอะไรตลกตลกมันเป็นไปได้ยังไง นั้นเป็นไปได้ยังไง ถามว่า5ประเทศเนี้ย จะตั้งธนาคารกลางร่วมกันแบบยูโรได้เหรอ
อืม
แค่ได้ยังครับเพราะฉะนั้นแอฟริกาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นประธานาธิบดีบราซิลเขาไม่ได้เป็นนักเศรษฐศาสตร์ก็มีความหวังว่าจะตั้งพอมาเจอกับพวกนักเศรษฐศาสตร์ก็คือพวกแบงก์ชาติเขาก็คงบอกพี่มันทำไม่ได้หรอก
ตี
เลยเงียบไปเลย
อืม
เพราะฉะนั้นในกรณีเห็นนะที่มันทำไม่ได้เพราะอะไรครับฟังให้ดีนะครับข้อหนึ่งเลย ถ้าจะเป็นเงินสกุลเดียวกัน
ค่ะ
ข้อแรก จะต้องให้อัตราแลกเปลี่ยนของอะไรครับของประเทศ5ประเทศ fix อยู่กับ BRICS ก็คือยูโรไง
โอ้
และเงินสกุลพวกนี้ จะหายไป คุณนะเดี๋ยวนี้
ยากเลย
10-20 ประเทศในเงินสกุลยูโรอ่ะ มีเงินของไม่มี
ค่ะ
คุณรักกันมากถึงขนาดนี้เหรอ27ประเทศอีก7ประเทศไม่เอาที่ไม่เอาส่วนหนึ่งเข้าไม่ได้เพราะที่เข้าไม่ได้เพราะอะไร
อืม
อัตราแลกเปลี่ยนของคุณ จะต้อง นะครับกับอีกประเทศหนึ่งเท่ากับศูนย์ เข้าใจไหมครับแค่นี้ตายแล้ว พอร่วมกับศูนย์วันนี้จีนกำลังเจอปัญหารัสเซียกำลังเจอปัญหาค่ารูเบิลเพราะฉะนั้น
อืม
ขณะนี้อัตราแลกเปลี่ยนรับรองจะมีความแตกต่างแค่นี้ก็เต็มแล้วดอกเบี้ยจะต้องอะไรเท่ากับศูนย์อัตราแลกเปลี่ยนศูนย์ จะตั้งธนาคารกลาง คุณก็ไม่ต้องพูดถึงเลยเป็นไปไม่ได้ ทีนี้มันมีอีกอันหนึ่งที่ทางกลุ่มซาอุดิอาระเบียทำก็เป็นการลอกเลียนแบบจากทางด้านของ EU ก็คือใช้เงินประเภทเขาเรียก
ค่ะ
ECU ECU มาจาก
อา
European Currency Unit ความหมายไม่ใช่เงินสกุลเดียวกันนะเป็นการอ้างอิงโดยที่ยกตัวอย่างอธิบายง่ายๆถ้าเอาเรื่องตัวเงินแฟรงก์กับเงินดอยช์มาร์กแล้วกัน นะครับสมมติว่า ยังไม่ได้รวมกันนะฮะ ปรากฏว่าทางด้านฝรั่งเศส อัตราแลกเปลี่ยนอ่อนกว่าดอลลาร์ 10% วันเดียวกันเงิน
ค่ะ
ดอยช์มาร์กของเยอรมันแข็งกว่าดอลลาร์ 10% วันนั้นแฟรงก์กับดอยช์มาร์กห่างกัน 20% ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันเยอะเพราะฉะนั้นปี 1979 กิสกาเดสแตงของฝรั่งเศส ประธานกับนายเฮลมุต ชมิดนายกรัฐมนตรีของเยอรมันก็มาตกลงจัดตั้ง European Monetary System ก็คือระบบการเงินในองค์ประกอบของระบบการเงินจะมีองค์ประกอบชื่อ ERM Exchange Rate Mechanism และกลไกตัวนี้จะอธิบายด้วย
อา
ECU เพราะฉะนั้นบอกประเทศใครก็ตามที่จะมาร่วมกันอยู่ในนี้ นะเป็นตะกร้า แล้วก็มีสัดส่วนขึ้นทางด้านของดอยช์มาร์กอาจจะ 20% ทางด้านแฟรง 18 อังกฤษก็ขอร่วมด้วย ก็จะมีการจัดตั้งเงิน ECU พอมีเงิน ECU เงิน ECU คือราคาเงินเฉลี่ยของตะกร้าเมื่อเทียบกับดอลลาร์
อ๋อ
ได้ก่อนไหมครับแล้วก็บอกกับประเทศสมาชิกเช่นบอกฝรั่งเศสกับเยอรมันอังกฤษ ทุกวันนะครับอัตราแลกเปลี่ยนคุณจะต้องสูงกว่า ECU ไม่เกิน 2.25 ต่ำกว่าไม่ 2.25 เพราะวิธีการนี้ทำให้เงินแฟรงก์กับดอยช์มาร์กไม่มีวันอยู่ที่ 20 บาท 20% จะเหลือ 4.5 ใช่ไหมแต่นั่นหมายความประเทศจะต้องทำให้เงินเฟ้อลดตรงนี้อังกฤษทำได้พักหนึ่ง
ค่ะ
ทำไม่ได้ออกจาก EC ออกจากนี้เลยในที่สุดจึงยังไม่กล้าเข้าอะไรครับตรงนี้เพราะฉะนั้นทางด้านซาอุดิอาระเบียยูไนเต็ดอาหรับพวกเกาพยายามจะทำตอนนี้
บริก
20 ปีผ่านไปตอนนี้ยังไม่ไปไหนเลย เข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้น5ประเทศเนี่ย นะครับจีนกับอินเดียมันก็คนละขั้วอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสังเกตดูการประชุมวันนี้ไอ้เงินสกุลเดียวกันน่ะไม่ต้องพูดถึงมันเป็นเรื่อง ridiculous ของเราพูดเป็นตุเป็นตาเต็มไปหมดเลยนะครับอาจารย์ก็ขำมากเลยแต่ก็ดีใจครับที่จิมโอนิลออกมาพูดนะแล้วก็มาบอกเพราะฉะนั้นสิ่งที่มีการคุยกันได้อันนี้เป็นไปได้ เรื่องเงินสกุลเดียวกันเป็นไปไม่ได้มันมีวิธีหนึ่ง ก็คือทำเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรครับ นะถ้าทำแบบให้เงินสำรองทำให้เป็นดอลลาร์สิ
อ่า
ทีนี้จะทำได้ยังไงไอ้ตัวดอลลาร์เนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากข้อตกลงเบรตตันวูดปี 1944 โดยที่ให้ดอลลาร์กับทอง fix อยู่ที่35เหรียญ เพราะฉะนั้นตอนนั้นอเมริกามีทองเยอะเพราะฉะนั้นก็เป็นเงินสำรองระหว่างประเทศดอลลาร์กับทองนะครับเพราะฉะนั้นใครไม่พอใจดอลลาร์เอาดอลลาร์มาคืนอเมริกาก็จะมีทองนะครับแต่ขอแลกเป็นที่35นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นทำให้อเมริกาเนี่ยเงินสำรองนะก็กลายเป็นเงินสำรองทำไปนานๆเข้าความเชื่อดอลลาร์คุณก็ไม่รู้ว่ามีทองจนกระทั่งปี 1971 อเมริกาไม่มีทองแล้ว เพราะฉะนั้นขอยกเลิกไอ้ข้อตกลงเบรตตันวูดที่บอกว่า35เหรียญค่าดอลลาร์ก็เลยไม่ได้ผูกพันกับทองแต่เนื่องจากว่าคนเชื่อในด้านดอลลาร์เพราะฉะนั้นในกรณีดอลลาร์ยังใช้อยู่ก็เหมือนกับไอ้คริปโตไอ้บิตคอยน์ไม่มีรองรับแต่จากเหรียญหนึ่งขึ้นไปเป็นล้านเพราะฉะนั้นก็มาจากตรงนี้ทีนี้ค่าดอลลาร์เนี่ยที่คนเชื่อนะครับก็มาที่ตรงไหนอันนี้อธิบายขนาดนี้ดอลลาร์นะครับคุณว่าบทบาทขนาดไหนดอลลาร์ที่ใช้เป็นเงินสำรอง เท่ากับประมาณ 59-60% GDP เบอร์ 2คือยูโร
โอ้โฮ
20% เบอร์ 3ก็คือทางด้านของเงินปอนด์
ค่ะ
5.4% เงิน 4ก็คือทางด้านของอะไรครับทางด้านเยน 4% กว่า หยวน 2% กว่าครับ 2ถ้าเป็นด้านการค้าระหว่างประเทศดอลลาร์มีสัดส่วนประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ 88 ไอ้ที่เหลือ 12% นะครับอีก 3-4 ตัวถ้าเป็น forex
อือฮึ
90 กว่าเปอร์เซ็นต์ นึกภาพออกไหมครับเพราะฉะนั้นถามเลยครับ จะมี ตัวไหนหยวนจะมา อะไรครับมาล้มล้างและข้อสำคัญคุณจะใช้หยวนได้ยังไงประเทศคุณยังเป็นระบบเขาเรียกว่าอะไรอำนาจนิยมเพราะเป็นอำนาจนิยมแบบปูตินแบบเนี้ยคนจะเชื่อดอลลาร์ได้ยังไงจะช่วยเงินคุณได้ปั๊บเดียวคุณครับไม่ใช้ก็ได้ เพราะฉะนั้นไอ้ที่บอกว่าจานนั่นผมจึงบอกเป็นหนังการ์ตูนครับนะครับแต่ต้องยอมรับว่าบทบาทดอลลาร์จะลดลง นะครับในการประชุมครั้งนี้นะอาจจะมานะเรื่องของอะไรครับเรื่องของใช้เงินไอ้ตัวบริกโดยใช้แบบไอ้ดอลลาร์เป็นไปไม่ได้เพราะว่าง่ายๆถ้าเป็นดอลลาร์นะครับดอลลาร์ตอนนั้นมันมีรัฐ ธนาคารกลางเพราะฉะนั้นพอมีทองรองรับจะพิมพ์เท่าไหร่ธนาคารแต่นี่ถ้าเป็นแบบนี้นั่นหมายความธนาคารกลาง5ประเทศต้องรวมกันนะฮะรวมกันที่บอกพิมพ์เท่าไหร่แค่นี้ตอนนี้มีปัญหาแล้วตอนนี้เกิดปัญหาจีน ค่าแลกเปลี่ยนลงทองของรัสเซียชักหายไปถามว่าประเทศอื่นจะยอมเอาทองตัวเองมาให้รัสเซียไหมครับ มันเป็นไปไม่ได้
ก็ไม่น่า
เพราะฉะนั้นตกไป เพราะฉะนั้นที่เรื่องเงินสกุลเดียวกันไม่ต้องพูดนะฮะอันนี้ก็ตกไปอันที่3ก็มีการพูดกันแบบเขาเรียกว่าเงิน Special Drawing Right สิทธิในการเบิกตังค์ซึ่งตั้งขึ้นในปี 1969 โดย IMF เพื่อช่วยสภาพคล่องแต่เงินนี้ไม่ใช่มีเงินแต่เป็นการเงินอ้างอิงซึ่งตัวนี้ก็มาจากอะไรครับเรื่องของตะกร้าซึ่งตัวเงินตัวนี้ก็จะผูกพันกับตะกร้าโดยมีดอลลาร์นะครับสำคัญมากก็มีดอลลาร์เยน แล้วก็ทางด้านปอนด์นะครับยูโร หยวนเพิ่งเข้าไป สัดส่วนน้อยมากยูโรดอลลาร์เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าประเทศบริกเนี่ยเอาทำตรงนี้เป็นตัวทำยังไม่ใช่เงินนะครับเป็นตัวอ้างเอง คุณครับในกรณีนี้ปรากฏว่าไงครับหยวนจะมีสัดส่วนเยอะมากเลยถามว่าอินเดียจะยอมไหม นึกภาพออกไหมครับเพราะตัดประเด็นปัญหาไปเพราะที่เหลือพอจะทำได้อันนี้บอกเลยในการประชุมข้อแรกเลย
ไม่น่า
ต่างคนบอกว่าใช้ local currency นะผมซื้อจากคุณจากอินเดียก็ใช้รูปีทั้งซื้อจากจีนหยวน ส่วนอีกอันหนึ่งจะใช้เงินหยวนเป็นเงินของบริกอินเดียก็บอกทำไมต้องใช้หยวนล่ะนึกออกครับมันก็ยากแต่ตัวนี้ทำได้ดิจิทัลครับซึ่งอันนี้มีหลายประเทศอันนี้จะช่วยลดบทบาทดอลลาร์ลงประเทศไทยตอนนี้ร่วมกับจีน United Arab Emirates ทำอะไรกับฮ่องกง จะมีลักษณะนะครับเป็นการจ่ายเงินโดยผ่านเขาเรียกว่า ledger คล้ายๆบล็อกเชนนะครับไม่ต้องใช้ตัวเงินแต่ว่าอ้างอิงโดยตัวเงินนะครับเป็นบาท ตอนนี้ ธนาคารกลางในประเทศไทยก็กำลังทำอยู่ที่อีกหน่อยเราจะจ่ายเงินอย่างที่ทุกวันนี้ผมจ่ายให้ Starbucks นะครับจ่ายมาเต็มที่ตรงนี้แต่มีเงินรับรองเพราะฉะนั้นนี้เป็นไปได้ครับว่าอาจจะมีการร่วมมือระหว่างพวกบริกกับอีกอันหนึ่งที่เป็นไปได้ก็คือจะพยายามหลีกเลี่ยงการใช้ SWIFT แต่ก็มีปัญหาเพราะจีนเองมีตัวชิปก็คืออะไรครับเป็นส่วนหนึ่งคล้ายๆ SWIFT นะครับเป็นการให้สัญญาณของรัสเซียก็มีนะครับแต่ก็มีการใช้จำกัด นะครับอันนี้อาจจะเป็นไปได้ไหมลดจากเรื่องของ SWIFT หันมาใช้ไอ้พวกนี้รวมกันนะครับเป็นตรงนี้ความเป็นไปได้อาจจะพอมีแต่ว่ายังน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีสิ่งที่คุยกันได้ด้านบริกเช้าชัวร์เลยทำได้ใช้ local currency แต่เงินสกุลเดียวกันไม่ต้องมาพูดนะครับจิมโอนิลก็แบบ ridiculous เข้าใจหรือยังครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่อาจารย์ถึงได้บอกว่าโซเชียลมีเดียนี่อันตรายมากอะทำจนกระทั่งโอ้โหคนไปหลงเชื่อเฮ้ยกำลังจะเกิดแล้วกำลังจะเกิดแล้วจนกระทั่งอะไรครับทางด้านแอฟริกาต้องมาเบรกอินเดียต้องมาเบรกมันบอกคุณนะจะไปพูดเรื่องนี้เลย เพราะฉะนั้นที่ประชุมกันตรงนี้ก็คงจะประชุมนะครับลดอะไรครับลดเรื่องอะไรครับบทบาทดอลลาร์ลงอันที่อาจารย์บอกได้บทบาทดอลลาร์อีกนะลดลงแน่นอนนะครับแต่ว่าจะมีใครเข้ามาทดแทนยังเป็นไปไม่ได้ครับ นะครับแต่ว่าบทบาทดอลลาร์จะลดลงไปแน่เพราะว่าเขาใช้ตัวนี้เป็นอาวุธอ่ะใครต่อใครก็ต้องการนะเปลี่ยนบทบาทตัวนี้แม้กระทั่งไทยเองก็พยายามจะลดดอลลาร์ด้วยการอะไรเชื่อมโยงโดยผ่านดิจิตอลอะไรต่างๆเหล่านี้นี่หนีไม่พ้นอันนี้จริงครับเรื่องบทบาทดอลลาร์จะลดลงไปแต่ไม่ใช่ลดลงจนกระทั่งอเมริกายังเป็นดอลลาร์ยังมีความสำคัญอยู่แต่บทบาทก็คือดอลลาร์ก่อนหน้านี้เป็นเงินสำรอง70 กว่าเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ลดลงไปเหลือเท่าไหร่ก็มา59 60อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของบทบาทดอลลาร์ที่ลดลงไปด้วยนั่นด้วยในอนาคตก็จะมีมากกว่านี้ครับ นะครับแต่ว่าความยิ่งใหญ่ของดอลลาร์ยังอยู่กับเราเป็นอีก10 ปีครับ
ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเนี้ยแต่ก็เชื่อเหมือนอาจารย์ว่ามันต้องมีการเกิดขึ้นมาแล้วล่ะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดดูจากบริบทนะตอนนี้การพูดถึงข่าวว่าจะมาใช้เงินสกุลเดียวกันมันอาจจะยัง
ใช่ ใช่ครับ
ไม่เกิดขึ้นจริงตอนนี้หรอก
บทบาทดอลลาร์เนี่ยยังครองโลกอยู่แต่ว่าสัดส่วนในการครองโลกจะลดลงแน่นอน
อืม
ถ้าจะเล่นงานดอลลาร์ต้องเกิดวิกฤตครับเหมือนสงครามโลกไงพอสงครามโลกเกิดขึ้นมาตูมปั๊บดอลลาร์ก็เริ่มมามีบทบาทเพราะก่อนหน้านี้เราไม่ได้ใช้ดอลลาร์เป็นเงินสำรองระหว่างประเทศจำได้ไหมครับ
ไม่อยากให้เกิด
กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารการลงทุนจาก TraderKP กดสมัครสมาชิกเพื่อสนับสนุนพวกเราพร้อมทั้งรับสิทธิพิเศษอีกมากมาย